สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป สี่ ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ วิชาการงานอาชีพนะคะ เราจะเรียนการเรื่อง การใช้พลังงานนะคะ และทรัพยากรในการทำงานอย่างประหยัดและก็คุ้มค่านะคะ โดยคุณครูวิภามูลบรรจงค่ะ การใช้พลังงานและทรัพยากรในการทำงานอย่างประหยัดและคุ้มค่านะคะ มาดูเลยค่ะ ทรัพยากรมีอะไรกันบ้างนะคะ มาดูกันต่อเลยค่ะ มาดูการใช้น้ำอย่างประหยัดนะคะ การใช้น้ำอย่างประหยัดใช้ยังไงคะ ประหยัดน้ำทำยังไงคะ อ้าว เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ การใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัด ทำยังไงเอ่ย ทราบหรือยังคะ อ้าว ถ้าไม่ทราบ มาดูกันต่อเลยค่ะ เชิญชมการ์ตูนเลยนะคะ
การใช้พลังงานและทรัพยากรในการทำงานอย่างประหยัดและคุ้มค่า
อืมเชิญชมค่ะ
เมื่ออยู่ในบ้านจำเป็นต้องใช้น้ำและไฟฟ้าเพื่ออำนวยความสะดวกในการดำรงชีวิต เช่น ใช้น้ำในการอาบน้ำ แปรงฟัน ใช้ไฟฟ้าเพื่อให้ส่องสว่าง และใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าในการทำงานบ้าน เป็นต้น ถ้าสมาชิกในครอบครัวร่วมกันใช้น้ำและไฟอย่างประหยัดและคุ้มค่า จะช่วยลดค่าใช้จ่ายของครอบครัวและประหยัดพลังงาน รวมถึงทรัพยากรในประเทศได้นะครับ การใช้น้ำอย่างประหยัดและคุ้มค่า หนึ่ง ขณะล้างหน้าหรืออาบน้ำไม่ควรเปิดน้ำให้ไหลทิ้งตลอดเวลา และเมื่อแปรงฟันให้รองน้ำใส่แก้วไว้ใช้โดยไม่ต้องเปิดน้ำ สอง การซักผ้าด้วยมือควรรองน้ำใส่กะละมัง เพียงแค่พอใช้ ไม่ควรเปิดน้ำทิ้งไว้ตลอดเวลาที่ซัก สาม น้ำที่เหลือจากการซักผ้าและถูบ้าน สามารถนำมาใช้รดน้ำต้นไม้ได้ สี่ การล้างผักหรือผลไม้ จานชาม และแก้วน้ำ ควรเตรียมน้ำใส่ภาชนะ แล้วจึงล้าง ห้า หมั่นตรวจสอบการรั่วไหลของน้ำตามท่อน้ำหรือก๊อกน้ำ ถ้าพบรอยรั่วควรบอกผู้ปกครองให้รีบซ่อมแซมทันทีนะครับ การใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดและคุ้มค่า หนึ่ง ปิดสวิตช์ไฟฟ้าทุกชนิด และเครื่องคอมพิวเตอร์เมื่อไม่ใช้งาน สอง ไม่ควรเปิดตู้เย็นบ่อย และห้ามนำของร้อนไปแช่ตู้เย็น เพราะจะทำให้ตู้เย็นทำงานมากขึ้น และใช้ไฟฟ้ามากขึ้นด้วย สาม ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีสัญลักษณ์ประหยัดไฟเบอร์ห้า สี่ กาต้มน้ำร้อนไฟฟ้าและหม้อหุงข้าว เมื่อเลิกใช้งานควรถอดปลั๊กออกทันที ห้า รู้จักซ่อมแซมและหมั่นทำความสะอาดเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่เสมอนะครับ
เป็นไงคะ นักเรียนใช้น้ำและใช้ไฟฟ้าได้อย่างประหยัดและคุ้มค่าแล้วใช่ไหมคะ เอามาดูต่อนะคะ มาดูการใช้กระดาษ การใช้กระดาษอย่างประหยัดนะคะ ควรปฏิบัติดังนี้ค่ะ อันที่หนึ่ง กระดาษที่ใช้เพียงหน้าเดียวนะคะ และกระดาษที่สมุดเหลือใช้นะคะ สามารถนำมาใช้ได้อีกนะคะ อย่างเช่นนำไปทดเลขหรือเย็บเป็นเล่มเป็นสมุดบันทึกก็ได้นะคะ อันที่สองนะคะ กระดาษหนังสือพิมพ์เก่าที่ไม่ใช้แล้วนะคะ สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้นะคะ อย่างเช่นทำอะไรคะเนี่ย เช็ดกระจกใช่ไหมคะ กระจกเงา กระจกหน้าต่าง หรือกระจกประตูต่างๆนะคะ เอากระดาษหนังสือพิมพ์มาเช็ดได้นะคะ หรือนำไปทำอะไรคะ ประดิษฐ์เป็นของเล่นของใช้ หรือของตกแต่งได้ใช่ไหมคะ อย่างเช่นสานตะกร้านี่ใช่ไหมคะ สานตะกร้า หรือกระจาดใส่ของได้ใช่ไหมคะ อืม หรือนำไปทำอะไรคะ ทำเป็นของใช้อย่างเช่น ที่ใส่ปากกาใช่ไหมคะ อ่า ใช้ที่ใส่ปากกานี่ทำเป็นอะไรคะ รองเท้าแตะพวกนี้นะคะ หรือทำเป็นอะไรคะ ของตกแต่งได้นะคะ อย่างเช่นตัวการ์ตูนต่างๆนะคะ หรือแจกันดอกไม้นี่นะคะ ประดับตกแต่งบ้านได้นะคะ ข้อสามนะคะ เศษกระดาษที่ไม่ใช้แล้วนะคะ อย่าทิ้งลงถังขยะนะคะ ให้รวบรวม เอาไปขายเพื่อนำแปรรูป เพื่อนำไปแปรรูปได้นะคะ เป็นกระดาษกลับมาใช้อีกได้นะคะ อืม เพราะฉะนั้นนักเรียนคงใช้ได้ถูกวิธีแล้วนะคะ ทั้งกระดาษใช้น้ำและใช้ไฟฟ้าอย่างถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นทำได้แล้วนะคะ มาดูใบงานที่คุณครูให้เลยค่ะ ใบงานมีอยู่สองใบนะคะ ใบแรกนะคะ ให้นักเรียน เขียนแผนภาพความคิดการใช้อะไรคะ ใช้อะไร ใช้วัสดุเหลือใช้นะคะ อ่าเป็นของนักเรียนเองนะคะ ชื่อนักเรียนเองนะคะ การใช้เศษวัสดุของเหลือใช้ให้คุ้มค่าอย่างประหยัดและคุ้มค่านะคะ ใบงานที่สอง การใช้ให้นักเรียนเลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ การใช้น้ำหรือการใช้ไฟฟ้า หรือการใช้กระดาษอย่างประหยัดและคุ้มค่านะคะ ปฏิบัติดังนี้นะคะ โดยเขียนเป็นแผนภาพความคิดนะคะ อย่าลืมทำส่งคุณครูนะคะ วันนี้นะคะ ไปก่อนนะคะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ